Bro.
ไม่เอเอศูนย์หนึ่งไป
Finally, bro.
พี่โอ้ทุบ
มันมาแล้ว
ผิด
ทำไมหน้ามันโง่อย่างวะ
ทุบ โอเค เอฮะเอศูนย์หนึ่งเอศูนย์หนึ่งเอศูนย์หนึ่ง
ก็หลังจากการอัปเดตสุดไร้สาระของ Killer Chase มาเป็นเวลากว่า
ใช่ตัวนี้หมดแล้วนั้น
แปด เดือนนะฮะ ในที่สุดตัวละครอย่าง เอ ศูนย์ หนึ่ง ก็ได้ถูกเพิ่มเข้ามาในเกมโดยตัวของ
เปิดได้เลย
เอ ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยจะเป็นตัวละครที่มี สอง ร่างนะฮะ ก็คือร่าง Base Form และร่าง Host Form ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ตัวของ Blade Ninja เนี่ยสร้างขึ้นมาเองนะฮะ ไม่ได้มาจาก media อื่นๆ ซึ่งผมขออนุญาตพูดถึงความสามารถของตัว เอ ศูนย์ หนึ่ง ภายในเกมก่อนก็แล้วกันนะฮะ โดยตัวของ เอ ศูนย์ หนึ่ง เนี่ย ตัวของเขาในร่างแรกเนี่ยจะมี skill เป็น skill การโจมตีระยะไกลซะส่วนใหญ่นะฮะ skill แรก Sludge Whip โดยเมื่อใช้ skill Sludge Whip เนี่ยตัวของ เอ ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยจะทำการยืดมือออกไปและทำการดึง Survivor เข้ามาหาตนเองซึ่งเมื่อดึงได้เนี่ยจะทำ
ใช่
damage ทันที สามสิบ damage ตัวของ เอ ศูนย์ หนึ่ง จะได้ stamina คืนด้วย ยี่สิบรวมถึง Survivor คนนั้นเนี่ยจะโดนไฮไลท์เป็นเวลา หก วินาที แล้วก็ติดสถานะ Parasite Host skill ต่อมา Illusion Dance ตัวของ เอ ศูนย์ หนึ่ง จะทำการกรีดร้องออกมา และเขาเนี่ยก็จะทำการปล่อยร่างปลอมไปข้างหน้า ซึ่งตัวของร่างปลอมเนี่ยสามารถทะลุกำแพงแล้วก็ไปได้สุด map เลยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดร่างปลอมโดนเนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหาย สิบห้า damage แล้วก็ highlight Survivor คนนั้นเป็นเวลา หก วินาที รวมถึงติดสถานะ Parasite Host ด้วยเช่นกันอ๋อแล้วก็เวลาใช้ skill นี้เนี่ยจะทำการไฮไลท์ทุกๆคนใน map เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินะฮะ skill ต่อมาฮะ Metamorphosis เมื่อกดใช้งานเนี่ยตัวของ เอ ศูนย์ หนึ่ง จะกลายร่างเป็นของเหลวดำๆโง่ๆ ซึ่งตัวของ เอ ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น
โง่นะพี่
แต่จะไม่สามารถกด
โง่
skill อะไรได้ระหว่างนี้ skill นี้เนี่ยเป็นโหมดเคลื่อนที่ของตัว เอ ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองถ้าเกิด Survivor คนไหนเนี่ยมีสถานะ Parasite Host อยู่ตัวของ เอ ศูนย์ หนึ่ง สามารถเลือกแดกคนนั้นได้ฮะซึ่งถ้าเกิดทำแบบนั้นสำเร็จเนี่ยตัวของ เอ ศูนย์ หนึ่ง จะเข้าสู่ร่าง Host Form ฮะโดยในร่างนี้เนี่ย เอ ศูนย์ หนึ่ง จะมี Control Meter อยู่ฮะซึ่งถ้าเกิดไอ้เจ้ามิเตอร์นี้เนี่ยมันหมดลงปุ๊บเขาเนี่ยก็จะกลับเข้าสู่ร่างแรกอัตโนมัตินั่นเอง skill แรกของ เอ ศูนย์ หนึ่ง ร่างสองนะก็คือ Paralytic Pace skill นี้เนี่ยเมื่อกดใช้งานไปก็ไม่มีอะไรมากฮะมันจะทำให้ เอ ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยวิ่งเร็วขึ้น ซึ่ง skill นี้เนี่ยก็ต้องใช้ให้ดีๆนะเพราะว่าเขาเนี่ยจะไม่หยุดวิ่งจนกว่า stamina จะหมดเลยทีเดียว skill ต่อมาฮะ Humanoid Sensation ตัวของ เอ ศูนย์ หนึ่ง ทำการวางมือลงบนพื้นนะฮะรวบรวมลมปราณอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไฮไลท์ทุกคนใน map เป็นเวลา หก วินาทีรวมถึงการใช้ skill นี้จะทำให้ เอ ศูนย์ หนึ่ง ได้ stamina คืน สี่สิบ ด้วย ส่วน stat พื้นฐานเนี่ยก็ตามนี้เลยนะฮะ จะเห็นได้ว่าการโจมตี damage ร่างปกติคือ ยี่สิบห้า ร่าง Host Form คือ ห้าสิบ ความเร็วในการวิ่งร่างปกติคือ ยี่สิบสาม และ Host Form คือ ยี่สิบหก และ stamina ของทั้งสองร่างก็เท่ากันฮะคือ แปดสิบห้า มาพูดถึง first impression ที่ผมมีต่อตัวละครตัวนี้ดีกว่า ในตอนแรกเนี่ยผมก็รู้สึกว่า skill มันก็จะซ้ำกับตัวอื่นนะ คือแบบเฮ้ยเบลดนินจานายหมดไอเดียแล้วเหรอวะ skill ก็คล้ายๆเดิมจะเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆแต่พอได้ลองไปเล่นจริงๆเนี่ยการที่ตัวละครตัวนี้มันมี สอง โหมดเป็นโหมดระยะไกลกับโหมดระยะใกล้เนี่ยทำให้ gameplay มันดูยืดหยุ่นมากเลยฮะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัวละครตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่ผมคิดว่าเท่มากเลยแอนิเมชันต่างๆที่ก็ทำออกมาได้ smooth มากฮะเหมือนเบลดนินจาแกเขาจะมีการพัฒนานะฮะซึ่งในช่วงแปดเดือนที่ผมไม่อยู่เนี่ยผมคาดหวังให้เกมนี้มีอะไรเจ๋งๆเข้ามานะและสุดท้ายมันก็มีจนได้ เจ้าเอ
แต่
ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยเป็นตัวละครที่ทำให้ผมรู้สึกว่า
ก็เอ
Killer Chase มันกลับไปสนุกได้จริงๆอ่ะการที่เราจะต้องพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆ
ซึ่งผมเลยตัวตัวนึงคือกีฬา เวอร์ชันอุบาท
ในเกมให้เราชนะได้ไม่ใช่แค่ไปไล่ตีเฉยๆอ่ะมันรู้สึกว่าแบบมันมันภูมิใจกว่าเยอะเลยนะที่เราชนะได้แบบเนี้ยอ่ะก็สำหรับ tier list ตั้งแต่ เจ็ดแปดเดือนที่แล้วนะฮะ ก็นี่คือ tier list เก่าเนาะผมจะให้ตัวของ เอ ศูนย์ หนึ่ง ไปอยู่ที่ A tier หน้าสุดไปเลยฮะ ตัวละครมัน balance ดีนะ เป็นหนึ่งในตัวละครที่แบบเข้ามาแล้ว balance ดีที่ไม่ต้องแก้อะไรเลยอะโอเค ต่อจากนี้จะเป็น gameplay ของผมนะ ที่ไปเจอกับ เอ ศูนย์ หนึ่ง ครั้งแรกมาดูกันนะว่า reaction ของผมมันจะเป็นยังไง ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะครับว่าตัวของ เอ ศูนย์ หนึ่ง มันทำอะไรได้ คือไอ้คลิป gameplay เนี่ยอ่าเอาจริงผมก็ดูนั่นแหละ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้เขาได้มีการ change balance หรือ change skill อะไรได้ No โอ้ยเอาตีนเหยียบ ตอนผมโดนล่ามสองวิ่งเข้าใส่นี่ผมโคตรจะช็อกเลยตาย ผมไปศึกษามาเรียบร้อยแล้วนะ โอ้ย intro กูไม่เท่เลยเนี่ยมึงมันโดดปะโอเคฮะหลังจากตามเมื่อกี้ผมก็ไปศึกษาวิธีการเล่นมาแล้วนะฮะก็ตอนนี้เราจะมาดูดคนกันนะฮะหมายถึงแบบดูดแบบ อ่า เอาเป็นว่านั่นแหละ เอาละ เอาไม่โดน เอาเป็นไรเป็นไรนี่ไงโดนไปอ่ะ ดูดดูดดูดแกต้องโดนฉันดูด อร่อย ปล่อยออกมาปล่อยออกมาปล่อยออกมาเออปล่อยออกมาปล่อยออกมา ปล่อยแล้วคนเออเอาไม่โดนเอาแล้วลากมาเปิด อะไรบล็อกอะไรเกณฑ์หนึ่งสามสามเจ็ดเหรออ๋อเอาฉันกินซะดีๆนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไปไหนแล้วพวกแกพวกแกไปไหนฮะแต่หน้ารถต้องอยู่แถวนี้แน่ๆ เฮ้ยไอ้โซนิกนี่ไอ้โซนิกฉันอยากจะกินแกฉันอยากจะกินเม็ด There is no escape. อ้าว stamina หมดแล้วจบแกจบแล้วชีวิตชีวิตแกจบแล้วชีวิตแกจบแล้วนี่ไง นี่นี่นี่โอเค อืมเรียบร้อย
ขวดเดียวเอาอยู่ ใช้ต่อเนื่องมาสองอาทิตย์รู้สึกว่าผิว firm ขึ้นฝ้าแดดจุดด่างดำเก่าๆมันก็จางลง
เติมความพร้อมด้วยโฟร์โมสรสช็อกโกแลตและกลิ่นสตรอเบอรี่พร้อมสารอาหาร สิบแปด ชนิด ลองเลย
โอ้นี่เป็นไงโอ้โหโคตรแม่น แกจะไปไหนแกจะไปไหน ว้าว โอเคมันอยู่ไหนกันแล้ววะตอนนี้ มีคนอยู่ตรงนั้นหนึ่ง เรียบร้อย โอ้โหแดกมันแดกอีกแล้วมันดูดวิญญาณเลยรอบนี้ โอเคอยู่ไหนกันอีก เอออ้าวไอโซนิก the Hedgehog โซนิกอะโซนิกสู้ความเป็นได้เปล่า โซนิกนี่ฮะโซนิกจะเอาลันกูไม่ได้ อะไรทำมันอุ้ยโอ้โหมันขัดขืนนะมันอยากจะช่วยโซนิกไม่เป็นไร ลาก่อนเอา ลาก่อนโอเคฮะ อืม อืมยังไงล่ะโซนิกจะสู้กับข้าเหรอไม่ได้หรอกอยู่ไหนกันละ โอเคมีมีโอ้ยคนนี้อยู่ใกล้มาขอเลยแล้วกัน ไม่ถึง วิปมันไม่ได้มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นฮะมันค่อนข้างสั้นเลย อืม เรียบร้อยแกไม่ได้สั่งเสียก่อนตายไม่หนุ่มฮะอะไรนะไม่อยากโดนฉันฆ่างั้นเหรอเดี๋ยวก่อนอ่ะเขามีอะไรจะพูดฮะ พวกเราสามารถคุยกันได้ได้โปรด
นี่
ไม่นะไม่มีการคงการคุยอะไรทั้งนั้น
สวัสดีครับ มันใช่มันใช่มันใช่ถึงหนึ่งนะว่ามัน ชอบมันพิเศษนะ ได้พี่พี่ขอจบ Bro.